สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Happy Founder สุขถูกสร้างได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคนทำงานเร็ว ทำงานได้ไม่เลือกที่ คนทำงานช้า ทำงานได้แค่ที่โต๊ะ ปัจจุบันมีคำศัพท์ที่แพร่หลายคำหนึ่งคือ nomad worker หมายถึงคนที่ไม่ได้ทำงานที่บ้านหรือที่ทำงานเท่านั้น แต่ทำงานที่ร้านคาเฟ่บ้าง หรือร้านอาหารบ้าง มีคนที่ทำอย่างนี้เพิ่มมากขึ้น เป็นยุคสมัยที่รูปแบบของงานที่ทำที่ไหนก็ได้ นี้สัมพันธ์กับการทำงานเก่งหรือไม่เก่ง ทำงานเร็วหรือช้าด้วยเป็นอย่างยิ่ง ผมได้ยินจากเพื่อนที่ทำงานในบริษัทใหญ่โตบ่อยๆว่า นั่งโต๊ะทำงานตัวไหนก็ได้ คำศัพท์ก็คือ access free access free ที่ว่านี้คือสไตล์การทำงานแบบไม่กำหนดที่นั่งตายตัวของตัวเอง คนที่มาก่อนก็เลือกที่นั่งถูกใจนั่งทำงานไป ใช้สถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งน่าจะมาจากการประหยัดพื้นที่ใช้งานนั่นเอง แต่เดิมชาวญี่ปุ่นเมื่ออยู่โรงเรียนก็จะมีที่นั่งประจำ ต้องนั่งเรียนตรงที่นั่งประจำทุกวัน ดังนั้นเมื่อมีสไตล์ access free แบบนี้เกิดขึ้น จึงยังมีความรู้สึกขัดๆอยู่บ้าง เพื่อนคนเดิมเล่าว่า ในที่สุดแล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังคงนั่งที่นั่งเดิมนั่นเอง แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ถ้า access free ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เราก็ควรพยายามหันมาใช้สไตล์การทำงานแบบไม่กำหนดที่นั่งประจำนี้ให้ได้ คนที่ไม่ได้สนใจกับที่นั่งทำงาน จะนั่งที่ไหนก็เริ่มทำงานได้ทันที และทำงานไปได้ไม่มีติดขัดก็คือ คนทำงานเร็วนั่นเอง เมื่อละจากที่นั่งทำงานในบริษัทแล้วออกไปข้างนอกก็ยังสามารถทำงานได้อีก การทำได้อย่างนี้ย่อมดีแน่นอน ผมเขียนไว้ตอนต้นว่าตอนนี้กระแส nomad worker กำลังเป็นที่นิยม เลยมีคนล้อว่าภาพที่ทุกคนนั่ง เปิด MacBook เหมือนกันที่ Starbucks นั้นคงไม่ใช่ nomad worker หรอกนะ แต่ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใด ถ้าทำงานได้คืบหน้าจริงๆ ก็เป็นเรื่องน่าชื่นชมทั้งสิ้น ปัจจัยสำคัญประการแรกที่คนที่นั่งทำงานที่ไหนก็ได้ จะเป็นคนที่ทำงานเร็ว ได้คือไม่ยอมให้ช่วงเวลาว่างอยู่ระหว่างรอสูญเปล่า ตัวอย่างเช่น เมื่อออกไปพบลูกค้าถ้าสามารถทำงานที่ร้านกาแฟในช่วงเวลาว่างระหว่างรอธุระถัดไปได้ ก็เป็นการใช้เวลานั้นให้เกิดประโยชน์ นอกจากนี้ ด้วยเหตุที่คนที่ทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ถูกกำหนดโดยสภาพแวดล้อม จึงได้เปรียบมากในแง่ที่เมื่อเริ่มต้นทำงานนั้น เขาจะเริ่มได้รวดเร็วและยังสามารถทำงานให้ต่อเนื่องคืบหน้าได้อีกด้วย เมื่อมีคนนั่งโต๊ะ แล้วก็ยังเริ่มงานไม่ได้เสียที โดยมีลักษณะแบบต้องชงกาแฟกินก่อน แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็จุดๆๆ เครื่องไม่ติดเลย เริ่มทำงานไม่ได้เสียที คนที่ทำงานที่ไหนก็ได้นั้น เนื่องจากต้องทำงานในช่วงเวลาว่างอันจำกัดด้วย จึงเริ่มทำงานได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน เครื่องจะติดเร็วหรือไม่ย่อมเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นคนทำงานเร็วด้วย ดังนั้นพวกทำงานได้ทุกที่จึงได้เปรียบกว่าแน่นอน ผมก็คิดว่าตัวเองจัดอยู่ในพวกทำงานได้ทุกที่เช่นกัน ตอนเช้าเขียนต้นฉบับ เขียนเมลแมกกาซีน เขียนบล็อก บางครั้งก็นั่งทำที่บ้านด้วย ตอนเช้าตรู่ที่บ้านผมนั้น ภรรยาและลูกๆต้องเตรียมตัวออกจากบ้าน ทีวีก็เปิดไว้ ทุกคนต่างรีบร้อน ผมเลยต้องตัดเสียงรอบกายด้วยการใส่เฮดโฟน เปิดเพลงคลาสสิกแล้วก็ทำงาน แม้ในขณะนี้ผมก็ยังทำแบบนี้อยู่ นอกจากนี้สำนักงานของผมอยู่ห่างจากย่านธุรกิจออกมาเล็กน้อย ถ้าผมต้องไปพบลูกค้าที่ใจกลางเมืองสัก2ราย หลังจากเสร็จธุระรายแรกแล้ว จะกลับมาที่สำนักงานก็ทำไม่ได้ บางทีกว่าจะถึงเวลานัดลูกค้ารายที่2 มีเวลาว่าง 2-3 ชั่วโมงก็เคย ในสถานการณ์เช่นนี้ผมจะมองหาร้านกาแฟเพื่อเข้าไปนั่งทำงาน ระยะหลังๆมานี้ผมรู้สึกว่าตัวเองสามารถนั่งทำงานที่ไหนก็ได้ งานก็คืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว และยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากอีกด้วย เราจำเป็นต้องหาที่ไหนสักที่ที่เรามีสมาธิ เมื่อมีสมาธิก็สามารถสะสางงานที่ค้างๆได้ แต่ปัจจุบันนี้เป็นยุคสมัยที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง การที่เราสามารถทำงานได้ไม่เลือกสถานที่จึงเป็นเงื่อนไขที่ได้เปรียบ ประการหนึ่งที่จะทำให้เราเป็นคนทำงานเร็ว คนทำงานเร็วจะทำงานในช่วงเวลาว่างระหว่างรอธุระได้ Happy Founder สุขถูกสร้างได้